ร่วมสร้างสรรค์โดย น้ำดื่มสิงห์
พระสนมเซจุนเพียงคะ อาหารของเราเสร็จหมดแล้ว พระสนมคิดว่าเราจะเสิร์ฟเมนูยังไงเพียงคะ
องค์หญิงพิษซอง เจ้าถามถูกคนแล้ว เพราะข้ามีไอเดียอยู่ในหัวเรียบร้อย
ยังไงเพียงคะ
ในเมื่อเราทำเมนูเกาหลี เราก็ต้องเสิร์ฟสไตล์เกาหลีสิพี่คะ
ใจตรงกันเลยค่ะ
High five ที โอ้ งั้นพี่เซไปเอาหม้อบิมบิมบับของพี่เซมาเลยดีกว่า
ว้าว ทำไมต้องเอาไปอบก่อนด้วยคะ
เพราะว่าเมนูบิมบิมบับเนี่ยมันก็คือข้าวยำใช่ไหมคะ แต่มันเป็นข้าวยำที่เขาอยากให้ตัวข้าวเนี่ยร้อนๆ ฉะนั้นถ้าเราวางลงไปในหม้อที่ร้อนอย่างนี้ เวลาเอาข้าวมาคลุกข้าวก็จะกรอบได้ที่พอดีเลยค่ะ
ฟังดูน่าทานจังเลยนะคะ
แต่เมนูนี้พี่เจขอสงวนทำเองได้ไหมคะ ให้พี่ต้าช่วยนิดหน่อยโอเค
โอเค
เราต้องเอานี่ค่ะ ข้าวใส่ลงไปก่อนอย่างแรก นี่พี่ต้าฟังดูได้ยินเสียงเปล่า
ได้ยินเสียง
ใช่ มันเป็นเสียงข้าวที่ติดบนหม้อดินอันนี้เลยค่ะ เราก็จะเอาโคชูจังมาคลุกลงกับข้าว
เขา จัง
นิดหน่อย
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉันคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด
แล้วก็สุดท้ายเป็นหมูนะคะ
ลอยงามไหมอ่ะ
โรยเลย
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียน
บิมบิมบับของพี่เซและน้องพิต้าเสร็จแล้วค่ะ
พิซซ่าก็มีถ้วยใส่แกงกิมจิแล้วค่ะ
แต่นี่มันถ้วยมิโซะซุปไม่ใช่เหรอคะพิต้า
พิซซ่ามีถ้วยเล็กๆไว้ใส่กิมจิด้วยนะคะ
โหย ทั้งชุดดูเป็นเซตอาหารเกาหลีน่ากินมากๆเลยค่ะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉันคิด
โอ้ยน่ากินมากๆเลยค่ะ
ว่าแต่เมนูอาหารเกาหลีของเราก็เสร็จแล้วนะคะวันนี้แต่กิมจิของเรายังเหลือตั้งเยอะนะคะพี่เซกำลังคิดอยู่ว่าเราจะหาอะไรมาเก็บกิมจิดีนะเพื่อที่จะได้เอาเก็บไปใช้ครั้งหน้าได้
เรื่องจิ๊บจิ๊บแบบนี้เดี๋ยวพิซซ่าจัดการเองค่ะ ช่วงเชฟน้อยแคนดูวันนี้ ขอเสนอไอเดีย DIY ขวดน่ารักน่ารักไปไว้เก็บกิมจิค่ะ และตอนนี้พิต้าอยู่ที่ร้าน My Memory ค่ะ ที่นี่มีอุปกรณ์ให้เราเอาไปตกแต่งตามความคิดสร้างสรรค์ของเราเลยค่ะ เราไปเลือกของกันเลย ได้ของที่ถูกใจครบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตกแต่งขวดกันเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มจากสแตมป์ขวดก่อนค่ะ เราสแตมป์ให้มันกระจายกระจายกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาสติ๊กเกอร์มาติดขวดกันต่อค่ะ Kids Chef ค่ะ เดี๋ยวเอามาผูกกับขวดเลย แค่นี้ก็ได้ขวดไปใส่กิมจิแล้วค่ะ เดี๋ยวทำอีกขวดไปฝากพี่เฟดีกว่า นี่ลูกพิตต้า พี่เฟจะได้รู้ว่าพิตต้าทำ และก็ผูกโบสีสีค่ะ เสร็จแล้ว ง่ายๆแค่นี้ก็ได้ขวดกิมจิเก๋ๆน่ารักไม่ซ้ำใครแล้วค่ะ เพื่อนๆลองหาขวดที่ไม่ได้ใช้ที่บ้าน มาลองทำดูนะคะ ส่วนตอนนี้ขอเอาขวดไปให้พี่เฟย์ก่อนนะคะ
ขอบคุณนะคะสำหรับไอเดียขวดเก็บกิมจิน่ารักน่ารัก
ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อนๆลองเข้าครัวทำเมนูแกงกิมจิกับบิบิมบับดูนะคะ รับรองว่าทั้งสนุกและก็อร่อยแน่นอนค่ะ
ทำเสร็จแล้ว Kids Chef ทั้งหลายก็อย่าลืมถ่ายรูป
พร้อมเบอร์ติดต่อกับ
และส่งมาที่ Facebook kidchef.time หรือทางอีเมล kidchef_time@hotmail.com
สองภาพที่โดนใจทีมงาน Kids Chef รับไปเลยผ้ากันเปื้อนน่ารักน่ารัก
และ gift voucher จากร้านซุยากิสำหรับไปทานบุฟเฟ่เกาหลีรางวัลละ 2 ท่านค่ะ
เราจะมาประกาศผลวันพุธที่ 21 นี้ค่ะ ส่งกันมาเยอะๆนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ สัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชฟน้อยฉันคิดลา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  แค่เพียง
อังคารหน้าพี่เซและน้องซันนี่จะไปตามหาสุดยอดน้ำซุปเพื่อมาทำเมนูเกี๊ยวน้ำแสนอร่อย ทั้งสนุกและอร่อย ห้ามพลาดนะคะ